โอเค พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ
Can you come here?
ฮัดดัส
Hadassah?
ฮัดดัสกับป้า โอ้ นี่สวน พฤกษศาสตร์ที่จังหวัดอุบล วิวสวยนะครับ นี่ เด็กน้อยก็เล่น
Wrong. Wrong entry. Wrong. Wrong entry.
Love this I know, for the Bible tells me so. Little one shook him below. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so.
สวัสดีครับ วันนี้ มาที่สวนสมุนไพรนะครับของ อะไรนะครับ ดงฟ้าหวงนะครับ
หวน
ดงฟ้าห่วง
ดงฟ้าหวน
ดงฟ้าห่วง
ดงฟ้าหวน <laughs> ไม่ต้องพูดก็ได้
โอเคนะครับ ที่สวนสมุนไพรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมาถึงทันทีครับไม่แนะนำให้พี่น้องก็ไม่ได้ครับพอเราเข้ามาถึงนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องได้มารู้จักกับสมุนไพรนะครับโอเคครับเดี๋ยวขยับมาใกล้ๆนะครับมีต้นนี้ที่ผมแนะนำให้พี่น้องได้เห็นนะครับ อันนี้คือต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับ ลักษณะของเกล็ดปลาช่อนเนี่ยมันจะมีเม็ด อยู่ข้างในนะครับ สังเกตดูครับเม็ด จะอยู่ที่นี่นะครับครับ ลักษณะก็จะยาวๆลักษณะเหมือนกับเกล็ดของปลาช่อนนะครับ คือเนื่องจากว่ามาอยู่ทางภาคอีสานแล้วเราก็ มาอยู่ทางภาคอีสานผมก็จะแนะนำแค่อย่างเดียวนะครับผมสรรพคุณของเขาก็คือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องตับนะครับ ตับเรามีปัญหาเนี่ยเราเอามาต้มครับไม่ว่าตับทำงานปกติหรือตับมีปัญหาเนี่ยเราขุดรากของมันนะครับเราจะเอาขุดรากของมันเนี่ยเอามาต้ม นะครับผมเอามาต้มพอเราต้มเนี่ยเราก็ดื่มครับดื่มแล้วก็มันจะช่วยให้อาการ ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ ภรรยานะครับถ่ายต้นที่ใหญ่กว่านี้หน่อยครับเดี๋ยวขยับมาใกล้ๆครับ อันนี้คือต้นที่ใหญ่ สังเกตดูครับช่วงหัวผมเนี่ยนะครับ อันนี้คือเกล็ดปลาช่อนเห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะของต้นเกล็ดปลาช่อนนะครับ ผมให้ดูลักษณะเหมือนกับปลาช่อนนะเหมือนเกล็ดปลาช่อนจริงๆนะครับ
อืม
ก็เม็ดอยู่ข้างในเนาะไม่อยู่ข้างใน ก็ ฝากพี่น้องนะครับ ถ้าเจอที่ไหนก็อย่าไปทำลายนะครับ เก็บไว้เป็นยาสมุนโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพา มาให้พี่น้องได้ดูใกล้ๆขึ้นนะครับ นี่เลย ครับนี่ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ เนื่องจากตรงนี้เป็น สวนสมุนไพรนะครับ นี่เกล็ดปลาช่อน หาพี่น้องได้ดู ใกล้ๆนะครับนี่ต้นใหญ่ นี่ครับ เนื่องจากว่าผมไม่สามารถมาขุดมาให้พี่น้องได้ดูได้ เนื่องจากว่ามันเป็น ของอุทยานสวนพฤกษศาสตร์นะครับผมอันนี้ก็แก่แล้วครับมีเม็ด อยู่ข้างใน ให้พี่น้อง ได้เห็นนะครับ ก็คือต้น เกล็ดปลาช่อนนะครับผม โอเคนะครับ คนแก่หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องตับนะครับ ใจความสำคัญในวันนี้ก็คือว่าเราจะต้องอธิษฐานนะครับผม เราอธิษฐานด้วยความเชื่อแล้วก็ใช้ต้มรากของมันนะครับผม ก็จะช่วยให้มีประโยชน์แก่ตับของเราอาการของเราก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อในพระเจ้า การรักษาในธรรมชาติบำบัดเนี่ยจะช่วยท่านได้นะครับผม ก็ในวันนี้ก็มีฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอให้พระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ